ตั้งจิตอธิษฐานเอาว่าตามนะ อัตถิยุโกโหตุ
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 ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอส่งบุญ
ขอส่งบุญ
แผ่เมตตาบารมี
แผ่เมตตาบารมี
ให้เมืองไทย
ให้เมืองไทย
มีความเจริญรุ่งเรือง
มีความเจริญรุ่งเรือง
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
สิ่งที่ร้าย
สิ่งที่ร้าย
ขอให้กลับกลายเป็นดี
ขอให้กลับกลายเป็นดี
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออาราธนา
ขออาราธนา
พระบารมี
พระบารมี
สามสิบทัศ
สามสิบทัศ
ของพระพุทธเจ้า
ของพระพุทธเจ้า
ทุกทุกพระองค์
ทุกทุกพระองค์
พระพุทธชินราช
พระพุทธชินราช
พระพุทธชินสี
พระพุทธชินสี
พระศรีศาสดา
พระศรีศาสดา
พระแก้วมรกต
พระแก้วมรกต
พระพุทธโสธร
พระพุทธโสธร
พระพุทธสิหิง
พระพุทธสิหิง
สมเด็จพระองค์ปฐม
สมเด็จพระองค์ปฐม
เป็นต้น
เป็นต้น
พระปัจเจกพุทธเจ้า
พระปัจเจกพุทธเจ้า
พระอรหันต์ทั้งหลาย
พระอรหันต์ทั้งหลาย
พระโพธิสัตว์ทั้งหลาย
พระโพธิสัตว์ทั้งหลาย
มหาเทพทุกพระองค์
มหาเทพทุกพระองค์
เทพกษัตริย์ทุกพระองค์
เทพกษัตริย์ทุกพระองค์
เทพพยดาทุกพระองค์
เทพพยดาทุกพระองค์
ขอได้ส่งพลัง
ขอได้ส่งพลัง
มายังตัวข้าพเจ้า
มายังตัวข้าพเจ้า
จงดลบันดาล
จงดลบันดาล
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
หายจากโรคภัยทั้งหลาย
หายจากโรคภัยทั้งหลาย
และสัพพเคราะห์ทั้งหลาย
และสัพพเคราะห์ทั้งหลาย
ในกายข้าพเจ้า
ในกายข้าพเจ้า
จงสูญไป
จงสูญไป
จงสิ้นไปเถิด
จงสิ้นไปเถิด
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
พบความสุข
พบความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
และพบความสำเร็จ
และพบความสำเร็จ
ตามที่ข้าพเจ้าปรารถนา
ตามที่ข้าพเจ้าปรารถนา
ทุกประการ
ทุกประการ
โดยเร็วพลัน
โดยเร็วพลัน
ดังต่อไปนี้
ดังต่อไปนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
เป็นผู้ชนะ
เป็นผู้ชนะ
ต่ออุปสรรค
ต่ออุปสรรค
และมารทั้งหลาย
และมารทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
และครอบครัว
และครอบครัว
ปลอดภัย
ปลอดภัย
จากราชภัยทั้งปวง
จากราชภัยทั้งปวง
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
พ้นทุกข์ทั้งหลาย
พ้นทุกข์ทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
พ้นจากความไม่มี
พ้นจากความไม่มี
และความไม่มี
และความไม่มี
จงอย่าได้เกิด
จงอย่าได้เกิด
กับข้าพเจ้า
กับข้าพเจ้า
ต่อไป
ต่อไป
ขอให้การประกอบอาชีพ
ขอให้การประกอบอาชีพ
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
พบความสำเร็จ
พบความสำเร็จ
เจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรือง
ก้าวหน้า
ก้าวหน้า
ตลอดไป
ตลอดไป
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
สมบูรณ์พร้อม
สมบูรณ์พร้อม
ด้วยอำนาจ
ด้วยอำนาจ
และตบะ
และตบะ
เดชสมบัติ
เดชสมบัติ
ธนสารสมบัติ
ธนสารสมบัติ
และบริวารสมบัติ
และบริวารสมบัติ
สมความปรารถนา
สมความปรารถนา
ทุกประการเทอญ
ทุกประการเทอญ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออโหสิกรรม
ขออโหสิกรรม
กรรมใด
กรรมใด
ที่ทำแก่ผู้ใด
ที่ทำแก่ผู้ใด
ในชาติใดๆก็ตาม
ในชาติใดๆก็ตาม
ขอให้เจ้ากรรม
ขอให้เจ้ากรรม
และนายเวร
และนายเวร
จงอโหสิกรรม
จงอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
อย่าได้จองเวรกรรม
อย่าได้จองเวรกรรม
ต่อไปเลย
ต่อไปเลย
แม้แต่กรรม
แม้แต่กรรม
ที่ใครใคร
ที่ใครใคร
ได้กระทำแก่ข้าพเจ้า
ได้กระทำแก่ข้าพเจ้า
ก็ตาม
ก็ตาม
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออโหสิกรรม
ขออโหสิกรรม
ให้ทั้งสิ้น
ให้ทั้งสิ้น
ยกถวาย
ยกถวาย
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
เพื่อเป็นอภัยทาน
เพื่อเป็นอภัยทาน
จะได้
จะได้
ไม่มีเวรกรรม
ไม่มีเวรกรรม
ต่อไป
ต่อไป
ด้วยอานิสงส์
ด้วยอานิสงส์
แห่งอภัยทานนี้
แห่งอภัยทานนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ครอบครัว
ครอบครัว
บุตรหลาน
บุตรหลาน
ตลอดจนวงศาคณาญาติ
ตลอดจนวงศาคณาญาติ
และผู้มีอุปการะคุณ
และผู้มีอุปการะคุณ
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
มีความสุข
มีความสุข
มีความเจริญ
มีความเจริญ
ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดี
ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดี
และสิ่งที่ชอบด้วยเถิด
และสิ่งที่ชอบด้วยเถิด
อิทังโน
อิทังโน
ญาตินัง
ญาตินัง
โหตุ
โหตุ
สุขิตา
สุขิตา
โหนตุ
โหนตุ
ญาตโย
ญาตโย
อิมินา
อิมินา
ปุญญกัมเมนะ
ปุญญกัมเมนะ
ด้วยเดชะ
ด้วยเดชะ
ผลบุญ
ผลบุญ
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้บำเพ็ญแล้ว
ได้บำเพ็ญแล้ว
ในอดีต
ในอดีต
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
ด้วยการถวาย
ด้วยการถวาย
พระประจำวันเกิด
พระประจำวันเกิด
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
หนังสือพระไตรปิฎก
หนังสือพระไตรปิฎก
กระถางสังฆทาน
กระถางสังฆทาน
พร้อมบริวารเหล่านี้
พร้อมบริวารเหล่านี้
ขอให้ค้ำชู
ขอให้ค้ำชู
อุดหนุน
อุดหนุน
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
ผู้มีพระคุณ
ผู้มีพระคุณ
ญาติกา
ญาติกา
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
และมิตรรักสนิท
และมิตร
เพื่อนสรรพสัตว์น้อยใหญ่
เพื่อนสรรพสัตว์น้อยใหญ่
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
เจ้ากรุงพาลี
เจ้ากรุงพาลี
แม่พระธรณี
แม่พระธรณี
แม่พระคงคา
แม่พระคงคา
แม่พระโพธิ์ศพ
แม่พระโพธิ์ศพ
พญายมราช
พญายมราช
ตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ดวงวิญญาณทั้งหลาย
ดวงวิญญาณทั้งหลาย
ที่เป็นญาติก็ดี
ที่เป็นญาติก็ดี
ที่ไม่ใช่ญาติก็ดี
ที่ไม่ใช่ญาติก็ดี
อยู่ที่นี่ก็ดี
อยู่ที่นี่ก็ดี
ไม่ได้อยู่ที่นี่ก็ดี
ไม่ได้อยู่ที่นี่ก็ดี
สิบหกชั้นฟ้า
สิบหกชั้นฟ้า
สิบห้าชั้นดิน
สิบห้าชั้นดิน
ขอให้มารับ
ขอให้มารับ
อนุโมทนา
อนุโมทนา
กุศลผลบุญ
กุศลผลบุญ
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้บำเพ็ญแล้วนี้
ได้บำเพ็ญแล้วนี้
ที่มีทุกข์
ที่มีทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ที่มีสุข
ที่มีสุข
ขอให้มีความสุข
ขอให้มีความสุข
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
เมื่อได้รับบุญกุศล
เมื่อได้รับบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้อุทิศให้แล้ว
ได้อุทิศให้แล้ว
โปรดช่วยเหลือข้าพเจ้า
โปรดช่วยเหลือข้าพเจ้า
ให้ประสบความสำเร็จ
ให้ประสบความสำเร็จ
สมความปรารถนา
สมความปรารถนา
หากข้าพเจ้า
หากข้าพเจ้า
ได้ดวงตาเห็นธรรม
ได้ดวงตาเห็นธรรม
หากข้าพเจ้า
หากข้าพเจ้า
ร่ำรวยขึ้น
ร่ำรวยขึ้น
จะได้ทำบุญ
จะได้ทำบุญ
ให้ท่าน
ให้ท่าน
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
สมความปรารถนา
สมความปรารถนา
ทุกประการเทอญ
ทุกประการเทอญ
ต่อไปให้เทน้ำหลั่งน้ำนึกถึงปู่ย่าตายายนึกถึงเจ้ากรรมนายเวรของตนมารับอนุโมทนาบุญกันต่อไป ยะถา วาริวหาปุราปาริปุเรนติสขลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสเพปเรนตุสกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวันชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภววันตรายโยสุขีติคายุโกภวะภิวาธนสีริสนิจังวุธาปเจโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขัง พะลัง เดี๋ยวให้กราบลาพระเสร็จแล้วก็จะเอาน้ำไปเทเทเสร็จแล้วเตรียมอาบน้ำมนต์ที่ต้นมะม่วง กราบลาพระเลยจ้ะโยมอรหังสัมมาเลยจ้ะ
สัมมาพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ โภคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ